วันนี้เราจะพาพี่เอมาหนีโรงเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเอาละครับกราบสวัสดีด้วยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เข้มมะลิวัฒน์ Channel นะครับผมเราจะเห็นได้ว่ามีตัวละครสองตัวในกำลังไล่กันอยู่นะครับกับเกม SkipSchool ครับผม ด้านขวานี่จะเป็นคุณเอนะครับผมส่วนด้านซ้ายนี่เป็นพี่เข้มเองครับพี่เข้มก็จะได้รับบทบาทเป็นคุณครูนะครับไล่ตามเด็กชายเอให้กลับไปเรียนหนังสือนะครับมาดูกันดีกว่าว่าเด็กชายเอจะหนีไปไหนกันนะครับนี่คือ stage ที่หกนะครับมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้างเนี่ย มีถังดับเพลิง เออเดี๋ยวผมเก็บมาซินี่พี่พี่เอได้ถังดับเพลิงแล้วครับผม มี ไม่มีอะไรเนี่ยมีหมวกฟางเหรอ เออเยี่ยม มีอะไรเนี่ยอันนี้ อ๋อได้กิน เอามากินซะเลยนี่เด็กชายที่ตีเอใครใช้ให้นายมากินผลไม้ในสวนของฉันเนี่ย อุตส่าห์จะปลูกมะเขือเทศเอาไว้รู้ไหม ว่ามะเขือเทศมันมีประโยชน์มากแค่ไหนมันมีวิตามินซีด้วย โอ้แอบกินยังไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนคือเราไม่รู้ว่าตัวละครมันจะหยิบมาเข้าปาก <laughs> คราวหลังก็จำไว้นะเห็นอะไรก็จะเอาเข้าปากอยู่เลยเลยเด็กคนนี้ ไม่ได้การแล้วนะครับ เราต้องทำอย่างอื่นนะต้อง อันนี้หรือเปล่าเนี่ยเป็นถังดับเพลิง ถังดับเพลิงมันมาช่วยอะไรได้เนี่ย อ๋อรดน้ำต้นไม้ เนี่ยใครมาใช้ให้นายรดน้ำต้นไม้แบบนี้เนี่ยนายทิติเอไม่ไหวเลยวิดพื้นไปเลย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้ารอบ <laughs> ไม่ไหวแล้วเข่าทรุดพอดี วิดพื้นจนตายนะครับชาตินี้ก็วิดไม่เสร็จนะครับ อันนี้แสดงว่าเราแบบ เราใช้ถังดับเพลิงไม่ได้ใช่ไหม แล้วมันแล้วมันให้หาทำไม อ๋อรู้แล้ว เราต้องปลอมตัว นี่ฉันบอกเลยว่าฉันจะปลอมตัวเป็นลูฟี่ ออกทะเลได้ เออครูใหญ่ไม่เห็นด้วย ฮ่าเราจะออกปล้นเรือกันในคืนนี้ ผิดเรื่อง <laughs> ผิดเรื่องแล้วหรือเปล่า โอเคครับผมเราไปด่านต่อไปกันเลยนะครับ อ้าวมีอะไรด้วยมี มีเด็กนักเลงสองคนมานั่งคุยกันอะไรตรงนี้นะครับเนี่ย ไหนเราไปดูดิมีอะไรอีก เออมีโต๊ะครับผมนอนเลย เฮ้ยเนี่ยฉันเห็นแกหน้านายที่เอมานอนหลับอะไรอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยกลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลย โอ้ไม่ได้การแล้วนะครับ เราต้อง เราต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่างหนึ่งเก้าอี้นี่ใช้ไม่ได้เหรอเนี่ย เอออันนี้ต้อง ต้องเกี่ยวอะไรกับก๊อกน้ำหรือเปล่าอ้าว ดูจากสภาพแล้วเสร็จแน่นอนตาเอของเรา <laughs> โอ้ยนี่แกบังอาจมาเปิดน้ำใส่หัวฉันได้ยังไง อุตส่าห์เซ็ตผมมาตั้งห้าวัน นี่แสดงว่าแกน่ะต้องดวงซวย ไม่ยอมไปดูดวงใน channel บ้านอาคมละสิแบบนี้ โอ้ แย่เลยนะ นี่แสดงว่าดวงซวยขนาดนี้เนี่ยต้องไปดูดวงที่ channel บ้านอาคมสักหน่อยแล้วนะครับ เอาใหม่ครับผม หรือว่าเราต้องทำอะไรเนี่ย อ๋อ เราต้องทำอันนี้ เราต้องเปิดน้ำหรือเปล่า เอาเปิดเปิด เอาเปิดแล้วยังไงต่อ เอาเปิดแล้วมีอะไร เราก็เข้าไปในน้ำใช่ไหมเล่นน้ำ อ๋อเล่นน้ำไม่ได้ครับผม นอน นี่แกมาบังอาจมาเปิดน้ำใส่ฉันได้ยังไงเนี่ย ฉันจะจับแก นี่ นี่กลายเป็นแบบเหมือนประมาณว่าแบบ catch me if you can อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เอาละครับผมมาติดตามตอนต่อไปกันนะครับ ว่าครูเข้มจะจับเด็ก A ได้หรือเปล่านะครับ เอาละเรามาถึงด่านที่แปดกันแล้ว เราจะหนีไปทางไหนดี นี่อะไรเนี่ย มี มีหุ่น มีอะไรด้วย <laughs> มีใต้โต๊ะด้วย เอาเข้าไปแอบใต้โต๊ะหน่อย เฮ้ย นี่ นี่ นายทีทีเอ นายคิดว่าฉันตาเซอร์หรือไงฮะ แอบใต้โต๊ะแค่นี้ทำไมฉันจะดูไม่ออก โอเคครับ เราเริ่มกันใหม่นะครับ ให้ตายเถอะ นี่กระล่อนปิ้นป้อนจริงๆเลย นี่มี อ้าว เก็บ เก็บโครงกระดูกได้ เอาไปทำอะไร เอาไปตั้งหรือเปล่า เอาไปตั้งให้ครูไม่กล้าเข้ามาหรือเปล่า กลัวกระดูกอะไรเงี้ยหรือเปล่า เออไม่ใช่นะ ดูเหมือนจะไม่ใช่นะครับผม แล้วนี่อะไรเนี่ย เอาเก็บอะไรได้อีก เฮ้ย นี่ มันไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ มานี่เลย มาให้ฉันสอน มาเรียนกับฉันซะดีๆ โอ้ยไม่เอาอาจารย์เข้ม อาจารย์สอนแต่เรื่องที่น่าเบื่อ ผมอยากจะไปดูchannel บ้านอาคมแล้ว แบบนี้ต้องพาไปดูดวงหน่อยแหละ นี่เราต้องทำไงนี่ มันมีอันนี้ใช่ไหม ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ แล้วยังไง เก็บปลั๊กไฟเป็น item เหรอ โอ้ย อะไรนี่ อ้าว อ้าว ฮ่าฮ่าในที่สุดก็หนีแล้ว ฉันจะกลับบ้านไปรีบไปดูchannel บ้านอาคมเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เอ่อ คืออันนี้ต้องขอเตือนคุณหนูไว้ก่อนนะครับ ใครที่ดูchannel พี่เข้มนี่ อย่าไปทำตามนะ <laughs> ไม่ได้นะแบบนี้ อ้าวเรามาถึงด่านเก้าแล้วครับผม มาอะไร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 อยู่บนโต๊ะเนี่ยเก็บมาดูหน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ยนี่แกเอาหนังสือของฉันไปทำอะไรเนี่ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนี่ท่ามวยปั้มที่เรียนมาเมื่อสามสิบปีก่อน <laughs> อาจารย์จมูกโต มาทำอะไรกับเราแบบนี้ โดนล็อกขาล็อกแขนเลยนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ด่านเก้าแล้วครับผม ถ้าเราเก็บหนังสือไม่ได้แล้วทำไงมีอะไรให้ ทำอะไร เออมีเสื้อใครอยู่ตรงนี้เก็บก่อนนะครับ เราลองเอามาใส่ได้ไหม ใส่ อ้าว เอามาใส่ให้มันได้ นี่ <laughs> เฮ้ย นี่แกคิดว่าฉันจะมองไม่เห็นเหรอเดี๋ยวเธอะกลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้เลยเดี๋ยวโอ้โห แล้วนี่ทำไมมาม้วนม้วนอ้าว <laughs> นี่นี่มันก็มุกเดิมๆนั่นแหละใครใช้แกมาทำมุกเดิมๆแบบนี้หลบฉันไม่พ้นหรอกกลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยฉันจะสอนแกให้ท่องกอไก่ขอไก่ โอ้ยไม่เอากอไก่ขอไข่ผมเรียนมาแล้วอาจารย์เข้ม ให้ผมกลับไปดู channel บ้านอาคมสักทีเถอะ ไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ต้องหาทางโดดเรียนให้ได้นะท่านผู้ชม อ่ะ ผมว่าต้องเอาเสื้อใส่ในนี้ก่อนหรือเปล่าแล้วเข้าไปแอบข้างหลัง อยู่ไหนเนี่ย โอ้ แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ โอเคเอาเป็นว่าถ้าถ้าถ้ามันยืนยันว่าได้ เราก็ว่าได้นะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเอาไฟมาช็อตเนี่ย อย่าทำตามที่บ้านนะคุณหนูโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะให้พี่เอเนี่ยไปดูดวงใน channel บ้านอาคมกันก่อนนะครับว่าเราจะโดดเรียนสำเร็จหรือเปล่านะครับระหว่างนี้เพื่อนๆคนไหนนะครับคนน้องๆหนูๆคนไหนที่ชอบก็สามารถที่จะกดไลค์แชร์ Subscribe ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามทั้ง channel เข้มมะลิวัฒน์ channel นี้แล้วก็ channel บ้านอาคมด้วยนะครับผมซึ่งสอง channel นี้เนี่ยพี่เข้มก็เป็นคนที่ตั้งใจทำนะครับถ้าชอบดูดวงก็ดูบ้านอาคมถ้าชอบดูเกมก็ดู channel เข้มมะลิวัฒน์นะครับเกมแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับเอาล่ะผมหวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนอย่าลืมติดตามพี่เข้มล่ะแล้วเจอกันครับ
You gave me peace of heart and I, I kept it in my closet. It's always keeping as a me, and I don't care about it. Mine is yours and yours is mine, and I am yours and you are mine. I am me and you are me, and irony.